อันนี้จุดแรกของการข้ามเกาะพีพีมา อันนี้เขาเรียกว่าเกาะไผ่นะคะ น้ำเขียวมรกตจริงๆ แต่ว่าเขาเรียกเกาะไม้ไผ่ เราก็ยังไม่ได้เห็นต้นไผ่สักต้นเลยนะ น้ำใสมากท่านผู้ชม อ่ะ พีพี เดินไปทางนู้นลูก พีพีเดินไป น้ำใสแล้วอุ่นมาก น้ำใสแล้วอุ่นมาก พีพีอยู่กับพี่ๆ เขาลูก พีพีเล่นอยู่กับพี่ๆ เขา อันนี้เรามากับกรุ๊ปทัวร์นะคะ ทัวร์เกาะพีพี พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องลึกขนาดนั้น พอแล้วลูก เดี๋ยวคลื่นมันตีไป เอาหมวกมา เล่นได้ใช่ไหม ไม่ต้องหมวกใช่ไหม อ่ะ ส่งหมวกไป โอเค ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ไม่หลุดหรอก